สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ยังอยู่กับโหมดของธนบัตรนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง ธนบัตรหมวดพิเศษนะครับ ผมเชื่อว่า หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก ว่าธนบัตรหมวดพิเศษมันคืออะไร ธนบัตรหมุนเวียน จะแบ่งด้วยกันทั้งหมด 3 ประเภทในปัจจุบันนะครับ หมวดที่1นะครับ เป็นหมวดหมายเลขปกติ คือธนบัตรหมายเลขหมวดปกติเช่น A B C D อักษรไทยก็คือ กขคงนะครับ 2 ธนบัตรหมวดและหมายเลขไม่ต่อเนื่อง ก็คือธนบัตร หมวดปกติที่เกิดจากการพิมพ์ชำรุดบางส่วน ทางธนาคารแห่งประเทศไทย จะใช้หมวดอักษรโรมันปกติดั้งเดิม แต่จะแก้ตรงอักษรไทย ไม่ใช้กขคงนะครับ แต่จะใช้อักษรพอพานแทน ซึ่งเราจะพบตั้งแต่แบบ 15 ขึ้นไปนะครับ ราคา 20 บาทขึ้นไป เช่น 0B ถึง 1B เป็นต้นนะครับ 3 นะครับ หมวดและหมายเลขทดแทนนะครับ เป็นหมวดหมายเลขที่พิมพ์ขึ้นมาใช้ ซ่อมทดแทนธนบัตรที่ชำรุดเสียหายมากๆนะครับ จะพบครั้งแรกในธนบัตรแบบที่ 5 นะครับ แต่แบบนี้นะครับ น้อยคนนักที่จะมีครอบครองในปัจจุบันนะครับ เพราะมันนานมาแล้ว ต่อมาพบในธนบัตรแบบที่ 8 นะครับ ซึ่งจะใช้วิธีตัดตัวอักษรตัวท้ายออกไป 1 ตัวนะครับ และในแบบที่ 9 จะใช้เครื่องหมายดอกจันแทนนะครับ ซึ่งมักเรียกว่าหมวดดอกจันนะครับ ส่วนหมวดที่ใช้ S นั้นจะมีในแบบ 11 เป็นต้นมานะครับ นี่แหละครับ ก็คือใบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จึงทำให้หมวดพิเศษทดแทนนี้หายากเพราะมีจำนวนไม่มากนักนะครับ ถือผมโชคดีนะครับได้มา1ใบ จะพยายามสะสมต่อไปนะครับ ก็เลยพบเจอได้ไม่มากนักผมเองก็เพิ่งรู้ได้ไม่นานเหมือนกันนะครับ และวันนี้ผมโชคดีครับ พอดีผมไปซื้อของใช้ที่บิ๊กซีมินินะครับ ทางพนักงานบิ๊กซีได้ทอนแบงค์500มาให้ผมนะครับ พอผมมาดูเอ้าหมวด S นี่หว่าหมวดพิเศษ รีบเก็บเลยครับดีใจครับเพราะหมวดนี้ก็ถือว่าหายากครับ หมวด S นะครับอักษรภาษาไทยอันนี้คือ S ภาษาอังกฤษครับอักษรภาษาไทย จะเป็นพอพานนะครับ คือหมวด ที่ใช้ทดแทน ธนบัตรที่ทำชำรุดนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ชุดหนึ่งนะครับ20 50 100และ500แล้วก็1,000เป็นต้นไปนะครับ และตอนนี้ผมก็มีเพียงใบเดียวเท่านั้นนะครับ จะพยายามหาให้ครบชุดนะครับ เอาละครับโอกาสหน้าผมจะมาพูดถึงธนบัตรและเหรียญหายากรุ่นอื่นๆนะครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ดูชัดๆอีกครั้งครับหมวด S นี่ด้านหลัง